สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านโอ้ลมหนาวพี่น้องเอ้ยหนาวแห้งลมลมกับพอลมเนาะ มื้อนี้สาวพรกะว่าสิมาเอาเทาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งรอบๆว่าอยู่ไสเนาะ พี่น้องก็คือสิคุ้นๆดีเนาะ เป็นขนานพักใหญ่ๆ พี่น้องก็คือสิคุ้นดีเนาะขนานพักใหญ่ๆนี่เนาะ แอบหลักมาอัน ว่าสิมาเอาเทา มาแล้วแม่บ่าวแพงว่าบ่มีเทาว่าซะ เทามันน้ำบกแล้วมันเบิดแล้ว นี่พ่อเพิ่นก็มาเนาะ ตอนนี้แม่เพิ่นก็นั่งอยู่เนาะ
สบายดีพี่น้อง
<laughs> หลักจับจอบมาคนเดียวพี่น้องเอ้ย
มาสิมาเอาเท่าก็บ่มีเอาเท่า
อืมบ่ได้มากับเขาปอเมาบ่แพงซ้ำอืมว่าสิพาลูกหลานว่าพามาเอาเทามาเอาเทานำเขา นี่ก็พอบ่าวแพงเพิ่นกำลังมาแต่เวียกพี่น้อง
อืมสวัสดี อืม เอฟ ซี เขา อืม
พร ทิพย์ <laughs> เพิ่นนึกค่ะนึกว่า
อืมเขาบ่ที่ลืมนึกถึงวันพ่อ ว่ากันไปหยังล่ะ
มาเอาเท้าหักเราว่าบ่มีเท้า เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปอั่นเบิ่งสวนผักบ่าวแพงเนาะ ป้าเพิ่นพุยอันน่ะโป้มน้ำอยู่ไปใส่ผักพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยู่ใส่ล้อเอา โอ้กะซ้ำกะ แต่หน่วยใหญ่ๆ ใส่โซลาร์เซลล์ ปาดโธ่ขนาดผักผู้ มักถั่วเพิ่นเอาอันเสือกพางมาเฮ็ดผังมักถั่ว เออ สิเบิดหลายเกาะเติบ ผักมักถั่วบ่แพงพี่น้อง ตัวนี้ก็น่าสิแม่นนานผักเพิ่นเนาะ ผักหอมป้อมผัก กระเทียม ตัวนี้ก็น่าสิแม่นผักหอมป้อม เพิ่นปลูกเฮ็ดเป็นคูยาวๆเลยพี่น้องเอ้ย จับจอบหน้าบ่แพง หลักลอยมา บ่ได้มากับเขาปลาเมาซ้ำ มาหาอยู่หากินแต่ว่าอัน น่ะเพิ่นเนาะ มีบ่มีเท้าเฮ็ดได้บัดนี้นาง เออ กำลังปรึกษาบ่อนสิไปเอาเทา ติดตามเลยพี่น้องเด้อว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะ พี่น้องมาฮอดน้องเท่าแล้วเนาะกับแนมเห็นอยู่พอมีอยู่เท่าเนาะ แต่ว่ามีแต่ผู้ขี้ย่านปิ้งมานำกัน
ไม่นะร้ายคือคอยย่อง
สะพอดน่ะหลาบแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปไหม
หลาบแต่มาเอากับอันสาวนางกับอันปลาเมาสาวแพง
เออน้องมีน
ปิ้งจับสาวนางสะพอดก็หอบก่อนสาวนางเลยเนาะ หลาบแล้วพี่น้องเอ้ยหักมานำเด็กน้อยสื่อมา
มันเลิกจะไปเจาะเจาะกับบ่เฮ็ด
จักสิ เห็นพ่อก็มายอมมาแยมสิหน่อยสิลายจังใดมันหาก็เกิดเนี่ยมันสินวังใดนี่
อืม
มันสินเมื่อวานนี่
โอ้มันเปื้อนมันเปื้อน
อืมหางหมดแดงพี่น้อง
ไปลงค่อยย่องเด้อมีแต่น้ำ
อืม เอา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 ลมพัดไปเลยผู้เอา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 
เออผู้เสียนะก็
ไปใส่กระแจรถ ไปลงพากันลง
เอาใส่ขาสั่นลงให้
ลงพากันลงนำกันนะค่อยๆย่างน้ำ
เฮ็ดแบบได้เอานะ
น่ะอ่ามึงเอาบ่เป็นกูยังว่าน่ะอีมินมึงน่ะเฮ็ดยังว่าน่ะ
อากามันเป็น
อืม
น้ำน่ะค่อยๆเด้
พี่เท่าอยู่วังพี่ น่ะมันคือเห็นมันยอมมันแยมอยู่แถวนี้
อย่างไปเรื่อยๆโลด
ผู้ผู้ผู้ อยู่อันน่ะสลามอันน่ะผู้
บ่มีตีเขียไปกันยังบ่มี
พูนบังเขียวๆอยู่สลามอันน่ะผู้ อืม ค่อยอันน่ะ แซ่นแซ่นมาใส่สวิง
เอาบ่เป็น อย่างไปได้นะกันนะ เห็นน้องบ่เอาเป็นน่ะ
โทษอีกบาทหนึ่ง
เออแล่นแล้ว
สบายดีพี่น้อง พี่ได้ยินอยู่บ่เนาะบาทหนึ่ง อยู่ใกล้ก็เรียกกันเนาะ มา
อ่ะ คือไอ้ท่าทางน่ะเข้า
เดี๋ยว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 
แม่ต้องลงเองนะ
น้ำเผาแดง แล้วเป็นสไลด์ลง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  เท่ามันถ้าก็เกิด
วันซินเมื่อกี้นี่เด้
อืม แต่ก็คนเหนือยา อืม
แก่
หัวเท่านี้ก็สิเอา
มีน้องเดียวนะบ่
คุณได้น้องคุณได้ บอกเลยบอก อยากเลยได้ลูก มันก็เกิดอันนี้นะ หาทำอื่นฮือ มันยังอ่อนอยู่ บ่มีบ่มี อะไรเด้อ
บ่ได้บ่จักปั้นหนึ่ง
เข้ามีแต่ขี้เหนียวมีแต่อยู่ในหนามัน
บ่ได้บ่จักปั้นหนึ่ง
ปั้นหนึ่งเออ เลิกบ่จัก
บ่เลิกดอก
โย่ โอ้ย
สิบ่ได้พอละบ่จักปั้นน้อยหนึ่ง
ได้อยู่ดอกคนละ
ลาบแล้วก็แบ่งกันคนละบวงละบวง
เด้น้องอะเด้
น้องได้
น้องได้ เด้น้องถูกน้องย่าง
น้องย่างน่ะมีแต่ปิ้งนั่น ไปลองเบิ่งเถอะอีมินผู้ฮู้น้องย่างหากน้องน่ะก็หลายๆนะ
น้องไหน
พ่อบอก
พี่น้อง หลังจากเอาเท่าแล้วก็ได้บ่หลายปานใดดอกพี่น้องเท่านะ แต่แม่บ่แพงเพิ่นให้สะพอนมาเก็บเอาผักหอมเนาะ หอมเพิ่นน่ะงามงามพี่น้องเอ้ย สะพอนเก็บเอาพอได้ใส่ก็พอแล้ว พี่น้องเอ้ย เพิ่นปลูกหลายซ้ำเนาะสะพอนยังบ่ใหญ่ของสะพอนเนาะพี่น้องเอ้ย บ่เอามากินซื่อๆนี่แล้ว นี่พี่น้อง สะพอนจะเอามาใส่ป่นกบ เอาหอมมันแล้วยังเอาหอมมาปลูกอีกพี่น้องเอ้ย <laughs> หอมผักหอมผักชีใบเลื่อยเนาะผักหอมเปรย์บ้าน ทางลาวเอิ้น ไทยเอิ้นผักชีใบเลื่อยพวก ผักหอมเปาะเพิ่นก็นานมากใหญ่พี่น้องเอ้ย ซ้ำเพิ่นสิขายบัดนี้
ขายแล้วใครมีการมีงานมาเอา
อืมผู้ใดมีการมีงานก็มาเอาเพิ่นว่า หากก็บ่ทันใหญ่ดอกของสะพอนก็หากะซ้ำนี่แต่มันน้อยเดียวพี่น้องเอ้ย
เออจะผิดนี่ก็
ก็พี่น้อง สะพอนเห็นอีหยัง สมัยใหญ่อลังการแท้ว่าซะ พี่น้องจ๋า ห้างต่อพี่น้องสะพอนห้างใหญ่กระเดกกระเดาะแท้น่ะ อืมผัดจับงานี่น้อยพี่น้องเอ้ย งาซ้ำแขนเล็กน้อยนี่ห้างเพิ่นห้างบากใหญ่ กระบุงกับโบปานกระบุงยังน้อยพี่น้องเอ้ย หลังจากเอาเท่าแล้ว ก็ตอนนี้กำลังขี่รถเมื่อ เมื่อติดตามเบิ่งเนาะว่าสิได้หยังแหน่ มีเท่าแล้วก็ มีหน่อไม้มีปลาหลายอย่างพี่น้อง ได้หยังเอาเบิด ซื้อเอาไปหากินเนาะพ่อยังเอาให้เบิด หากินสมัยใหม่พี่น้องขี่รถไป แต่สมัยตะกี้มีแต่ย่างกับย่าง มาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง <laughs> โอ้
โอ้ยขาเตียว
เอาขึ้นเอาขึ้น
โอ้บุกบุกเป็นบุก รถดีๆก็ซ้ำรถอีห้างเอาไปบุป่าบุดง
เห็นได้ปลาเนี่ย
แบ่งกัน
ไปขึ้นไปแบ่ง
เท่าเอารถซาวบ่เอาดอกเอาแต่ปลาเมื่อปน
นั่นอ้ายมึง
ใหญ่พี่น้องเบิ่งนี่ ไปหาเท่าบ่ได้เท่าพี่น้อง เท่าได้น้อยหนึ่ง
อุ้ยกุ้งสักตัวใหญ่เถอะ
นี่ เท่าได้น้อยหนึ่ง
อ้าวอ้าวอ้าว
ปลา
ขึ้นมา
กุ้ง
รับอยู่เทิง
พากันงมเอาปลาพี่น้อง โอ้ยมันสิตรวไปได้นี่
อืมไม่ไฟหมอ
แบ่งนะแม่
มาบ่ไม่เนาะ
ห่วย แบ่งแบ่งจับเมื่อเบิดกระชาม
อ่ะ
แบ่งนะลูก
ล้างกะกูก่อน
ไปมาใส่
เอาผ้าหอมเป้น้ำแม่บ่แพง เราเอาใหายมาปลูกคอน้ำลาว มาปลูก หอมเป้น้อยเด้ บอนสะพอนสิปลูกพี่น้อง มาหอดแล้วก็เฮ็ดขนานผักโลดเนาะสิปลูกผัก ปลูกแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวก็ใหญ่ เดี๋ยวพอเอามาแล้วก็ปลูกโลด มาหอดนี่สะพรก็สิขอเก็บภาพไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเวลาก็จันเจาะหมอเข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ ร้อยร้อยไก่ไก่ไก่เข้าสวนมันสิซับเบี้ยมักแตงแม่นะ
ว้าย
ออกแล้วในมักแตงพี่น้อง ปลูกมักแตงน้อยหนึ่งพอได้เก็บกินหมากมัน บ่ปลูกหลาย ปลูกพอได้กิน สบายดีพี่น้อง